อย่าลืมที่จะให้โอกาสคนที่ควรจะได้รับ อย่าลืมที่จะแบ่งปันกับคนที่ยากไร้ อย่าลืมที่จะช่วยเหลือคนที่กำลังเสียใจ แต่ลืมไปว่ากูก็ไม่มีอะไรเลย เออกูขอโทษ เรื่องราวของสุดยอดตำรวจมือปราบที่ทั้งกรมตำรวจต้องยกให้เขาเป็น number one แต่แล้ววันหนึ่งคู่หูเก่าของเขาก็ได้รับบาดเจ็บจากการไปสืบคดี ที่ก็ไม่มีใครรู้ว่ามันกำลังไปสืบอะไร มันทำให้สุดยอดตำรวจมือปราบ number one ต้องไขคดีสุดพิสดารที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยสักอย่าง แล้วเรื่องราวนี้มันจะลึกลับซับซ้อนเพียงใด เรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ มือปราบปืนเปลือย ภาคหนึ่งให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาหากคุณเป็นคนที่ชอบเคี้ยว กินจุกกินจิกกินแบบตายอดตายอยาก เราขอเสนอขนมขบเคี้ยว ที่จะทำให้คุณเคี้ยวจนเมื่อยกราม เม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟ มีทั้งแบบอบเกลือ เคลือบน้ำตาลคั่วติดเปลือกแบบใบ อีกทั้งยังมีกะละแมหลากรสกล้วยไข่ฉาบหลากหลายสไตล์และขนมปั้นกลีบไส้ปลาแสนอร่อย กินกินไปเถอะครับ ความอ้วนค่อยลดพรุ่งนี้ มีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปคำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง เราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง เรื่องราวเริ่มขึ้นในแถบตะวันออกกลาง ที่ตอนนี้ผู้นำผู้ก่อการร้ายกำลังประชุมเพื่อจะวางแผนก่อการร้ายในประเทศสหรัฐอเมริกา และในขณะที่ผู้นำพวกนี้กำลังประชุมว่าจะก่อการร้ายตรงไหนก่อนดีจู่ๆเด็กเสิร์ฟน้ำชาก็เผยตัวตน และกระทืบไปผู้นำกิ๊กก๊อกพวกนี้จนเละตุ้มเป๊ะไปหมดแม่งเล่นสมดสภาพเลย และเด็กเสิร์ฟน้ำชาคนนี้ก็คือพระเอกของเรานะครับเขามีชื่อว่าผู้หมวดแฟรงค์เดบินเขาเป็นตำรวจมือปราบของสหรัฐที่แฝงตัวมาเพื่อกระทืบผู้นำผู้ก่อการร้ายตามมาที่ท่าเรือแห่งหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ตอนนี้ตำรวจที่ชื่อนอตเบิร์กกำลังมาสืบคดีเกี่ยวกับยาเสพติดซึ่งเขาก็ได้ใช้เครื่องดักฟังกลุ่มคนที่กำลังคุยกันในเรือลำหนึ่ง และมันก็ทำให้เขาแน่ใจว่าไอเรือลำนี้มันต้องเป็นเรือของพวกค้ายาเสพติดแน่ๆเขาก็เลยทำการบุกเดี่ยวแบบซูเปอร์ฮีโร่โดยการถีบทะลุประตูเข้าไปจับพวกมันทั้งหมดแต่พอเปิดประตูเข้ามาเขาก็โดนระดมยิงใส่แบบไม่ยั้งแต่ถึงเขาจะโดนยิงเยอะขนาดไหนเขาก็ยังไม่ยอมตายแม่งโคตรถึกจากนั้นเขาก็ชนข้าวของไปทั่วมั่วไปหมดจนทำให้เขาร่วงลงจากเรือและหายไปโคตรเหนือมนุษย์เวลาต่อมาพระเอกก็กลับมาจากการทำภารกิจกระทืบผู้นำโดยที่เพื่อนของเขาที่ชื่อเอ็ดมารอรับเขาแต่พระเอกก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเพราะเขาได้ยินข่าวเกี่ยวกับเมียของเขาที่ไปมีผัวใหม่ในตอนที่เขาไปทำภารกิจเขาก็เลยถามเอ็ดว่าเป็นเรื่องจริงไหมซึ่งเอ็ดก็บอกว่าเป็นเรื่องจริงแถมผัวใหม่ของเมียเขายังสแวักแก๊กได้เล่าร้อนกว่าพระเอกหลายเท่าแม่งทิ้งไปเพราะผัวใหม่สแวักแก๊กได้มันกว่าพระเอกที่ดีแบบนั้นก็เลยประกาศออกไมค์สื่อมวลชนที่มารอต้อนรับศิลปินชื่อดังว่าตอนนี้เขานั้นเลิกกับเมียแล้วแม่งประกาศให้โลกรู้เฉยเลยจากนั้นพระเอกก็ขับรถตรงมาที่โรงพยาบาลเพราะเขาได้ข่าวว่าคู่หูเก่าของเขาอาการบาดเจ็บสาหัสซึ่งพระเอกก็ไม่ได้แค่ขับรถมาแบบธรรมดาทั่วไปเพราะเขาดันเผลอลากรถขนกระเป๋าสนามบินมาเป็นขบวนแม่งขับมาเป็นรถไฟเลยจากนั้นพระเอกก็มาเยี่ยมน็อตเบิร์กที่อาการร่อแร่แต่ก็ไม่ใช่สิ่งดีเลยสักนิดเพราะเขาก็ดันทำเตียงของน็อตเบิร์กพับเป็นสองท่อนแม่งมาซ้ำชัดๆแต่น็อตเบิร์กก็ได้บอกเบาะแสที่เขาโดนยิงในวันนั้นซึ่งมันก็เป็นชื่อเรือที่ชื่อว่า I love you แต่กว่าพระเอกจะเข้าใจว่าเป็นชื่อเรือน็อตเบิร์กก็อาการแย่ไปอีกรอบอ้าวนึกว่าบอกรักกูและพอพระเอกเข้าใจเขาก็บอกว่าจะสืบหาคนกระทำผิดมาลงโทษให้ได้แต่เอ็ดก็บอกนะครับว่าพวกเราไม่มีเวลามาสืบคดีน็อตเบิร์กหรอกเพราะว่าตอนนี้พวกตำรวจกำลังจัดงานรออารักขาราชินีจากประเทศอังกฤษที่จะมาเที่ยวชมเมืองพวกเขาในช่วงนี้ เวลาต่อมาพระเอกก็ได้มานั่งฟังการแถลงการจากผู้ว่าเกี่ยวกับการมาเยือนของควีนอลิซาเบธซึ่งพระเอกก็ไม่ค่อยสนใจอะไรเลยได้แต่นั่งโดบน้ำเปล่าจนหมดไปสองเหยือกและแม่งไม่มีอะไรทำแล้วพอถึงเวลาที่พระเอกจะต้องกล่าวหน้าที่ของตำรวจเขาก็ไม่รู้จะพูดอะไรแถมยังขอเวลาไปเยี่ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมาพูดใหม่เออแดกน้ำไปสักขนาดนั้นสมควรปวดเยี่ยวแล้วและถึงแม้เขาจะเข้าไปเยี่ยวแบบเงียบๆก็ยังไม่ไว้จะหาเรื่องขายหน้าให้ตัวเองเพราะเขาก็ดันลืมเอาไม้ติดเสื้อออกและก็นั่นแหละคนทั้งประเทศก็นั่งฟังเสียงเยี่ยวของพระเอกที่เยี่ยวออกมาอย่างกับท่อน้ำแตกเพราะแดกน้ำเข้าไปมากแม่งนึกว่าไปเที่ยวน้ำตกเวลาต่อมาพระเอกและเอสก็มาที่ท่าเรือเพื่อมาดูร่องรอยในน้ำที่น็อตเบิร์กลอยคอในวันนั้นแม่งมีฉีด mark เหตุการณ์ในน้ำด้วยโคตรล้ำซึ่งเขาก็ได้มาถามเบาะแสจากนายท่าว่าเคยเห็นตำรวจคนนี้ไหมแต่นายท่ามันก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้พระเอกก็เลยยัดตังค์ให้มันเผื่อว่ามันจะอ้าปากบอกเขาสักนิดก็ยังดีซึ่งมันก็บอกว่าเคยเจอเพราะได้ตังค์จากพระเอกแต่มันก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนในรูปเป็นใครชื่ออะไรมันก็เลยคืนตังค์ให้กับพระเอกนั่นก็เพื่อจะล้วงข้อมูลเช่นกันเออสรุปแม่งแลกเปลี่ยนข้อมูลกันด้วยแบงค์เพียงใบเดียวแต่ถึงกระนั้นพระเอกก็ยังได้ข้อมูลมาว่าน็อตเบิร์กเคยทำงานให้กับคนที่ชื่อวินเซนต์ลุดวิกจากนั้นพระเอกก็เดินทางไปที่บริษัทของไอ้วินเซนต์และพอเขามาถึงไอ้วินเซนต์มันก็เอาแต่โชว์ของในห้องของมันให้พระเอกดูและก็เอาแต่พูดถึงปลาสิงโตราคาแพงของมันแบบไม่สนใจอะไรทั้งนั้นซึ่งก็รวมทั้งปากกาสุดแพงแท่งนี้มันก็เอามาอวดพระเอกอีกเช่นกันแม่งโคตรขี้อวดและก็นั่นแหละอะไรที่ตกมาถึงมือของพระเอกก็ชิบหายทุกอย่างเพราะพระเอกก็หักปากกาสุดหรูเล่นจนกระเด็นเข้าไปอยู่กับปลาสิงโตราคาแพงเท่านั้นยังไม่พอเขายังทำปากกาแทงปลาตายหาไปหน้าตาเฉยอ้าวชิบหายแล้วซึ่งไอ้วินเซนต์มันก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักนิดเดียวเพราะมัวแต่หันหลังพูดไม่หยุดแถมเบาะแสที่พระเอกพยายามตามหาเขาก็ไม่ได้อะไรจากมันเลยสักนิดเดียวแม่งโคตรไร้ประโยชน์แต่พระเอกก็ไม่ได้คิดจะกลับไปมือเปล่าเขาก็เลยขอดูบันทึกการเข้าออกท่าเรือของบริษัทไอวินเซนต์ไอวินเซนต์มันก็เลยแนะนำเลขาของมันให้รู้จักเธอมีชื่อว่าเจนสเปนเซอร์พระเอกเมื่อเห็นเจนครั้งแรกเขาก็ตกตะลึงตึงๆในความสวยของเธอทันทีเพราะว่าตอนนี้เขาหว่าเวสุดๆเนื่องจากขาดการสวแก๊กมายาวนานแม่งโคตรหื่นซึ่งเจนก็ได้ให้บันทึกที่พระเอกต้องการตามคำสั่งของไอวินเซนต์แต่พระเอกก็ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปเขาก็เลยชวนเจนไปกินข้าวเย็นกันไอวินเซนต์เห็นว่าพระเอกน่าจะมีใจให้กับเจนเขาก็เลยหลอกให้เจนไปประกบพระเอกเพื่อหาข้อมูลซึ่งเจนก็ไม่ค่อยอยากจะทำเพราะว่าเธอไม่รู้ว่าไอวินเซนต์มันต้องการอะไรกันแน่แม่งไม่ไว้ใจเจ้านายตัวเองเวลาต่อมาพระเอกก็กลับมาที่กรมตำรวจซึ่งเขาก็ได้จอดรถด้วยการชนถังขยะจนทำให้ถุงลมนิรภัยพอออกมาเพราะคิดว่าเกิดอุบัติเหตุแต่ดูเหมือนเขาจะไม่สนใจถุงลมนี้เลยสักนิดและพอพระเอกเดินออกมาถุงลมมันก็ไปดันเบรกมือจนรถไหลพุ่งมาใส่เขาพระเอกที่แบบนั้นก็กระโดดหลบและใช้ปืนยิงรถโดยไม่รู้ว่านี่คือรถตัวเองแม่งยิงรถตัวเองเฉยกูจะบ้าตายแถมยังพยายามถามคนแถวนั้นอีกว่าไอ้รถคันที่พยายามจะชนเขามีใครเห็นเลขทะเบียนบ้างเพราะเขาคิดว่ามีคนร้ายพยายามจะขับรถมาชนเขาแม่งโคตรโง่และอีกสักพักพระเอกก็เข้ามาหานักประดิษฐ์ของพวกสายลับซึ่งเขาก็เป็นคนประดิษฐ์สิ่งของเจ๋งๆตาแก่นักประดิษฐ์ก็เลยโชว์นาฬิกายิงยาสลบเหมือนกับนาฬิกาโคนันให้กับพระเอกดูโดยที่เป้าหมายก็คือเอฟที่กำลังดูรองเท้าสารพัดช่างอยู่พอดีแม่งอยู่ดีๆก็สลบจากนั้นตาแก่ก็บอกให้พระเอกดูบางอย่างที่เขาเก็บได้ในเสื้อของน็อตเบิร์กตอนสลบและมันก็คือแป้งที่ผิดกฎหมายซึ่งมันก็ทำให้น็อตเบิร์กต้องกลายเป็นผู้ต้องสงสัยไปโดยอัตโนมัติแต่พระเอกก็บอกว่าน็อตเบิร์กต้องไม่ทำเรื่องแบบนี้แน่นอนนั่นก็เพราะว่าเขากับน็อตเบิร์กเป็นคู่หูกันมาเก้าปีเอ็ดก็เลยให้เวลาพระเอกยี่สิบสี่ชั่วโมงในการค้นหาความจริง ในขณะเดียวกันที่วินเซนต์ที่ตอนนี้พบว่าปลาสิงโตราคาแพงของเขาได้ตายห่าเพราะปากกาสุดหรูแม่งตายได้ยังไงวะแต่จู่ๆก็มีคนมาคุยธุรกิจกับเขาซึ่งไอ้โป้งเหน่งคนนี้มันก็มาคุยเกี่ยวกับการลอบสังหารใครคนหนึ่งและถ้าหากวินเซนต์สามารถหาคนมาทำได้มันจะได้เงินค่าจ้างสูงถึงยี่สิบล้านดอลลาร์ไอ้วินเซนต์มันก็เลยเรียกยายป้าแม่บ้านเข้ามาเพื่อให้ชงกาแฟให้กินหน่อยเพราะตอนนี้เริ่มง่วงแล้วแต่ยายป้าก็ยังไม่ทันจะได้ชงกาแฟไอ้วินเซนต์มันก็กดปุ่มบังคับเพื่อสั่งให้ยายป้าเอาปืนมายิงไอ้โป้งเหน่งซึ่งยายป้าก็ยิงมันรัวๆในแบบที่เธอก็ไม่รู้สึกตัวเหมือนกันแต่ปืนมันก็ไม่มีลูกกระสุนหรอกครับเพียงแต่วินเซนต์มันโชว์เครื่องสะกดจิตให้ไอ้โป้งเหน่งดูเฉยๆและคนที่จะโดนเครื่องนี้ควบคุมได้จะต้องใส่นาฬิกาที่มันประดิษฐ์ขึ้นซึ่งแน่นอนนี่ก็คือแผนการในการสังหารในแบบที่พวกมันไม่ต้องลงมือเองแผนแม่งโคตรล้ำเวลาต่อมาลูกน้องไอวินเซนต์ก็มาที่โรงพยาบาลและกดปุ่มสะกดจิตใจใส่หมอที่ใส่นาฬิกาของพวกมันซึ่งตอนนี้คุณหมอก็กำลังตรวจอาการให้น็อตเบิร์กและคำสั่งก็คือการฆ่าไอ้น็อตเบิร์กที่กำลังอาการร่อแร่ทิ้งซะและในขณะที่หมอกำลังจะฆ่าน็อตเบิร์กจู่ๆพระเอกก็มาเยี่ยมน็อตเบิร์กซึ่งมันก็ทำให้เขาเห็นว่าตอนนี้หมอกำลังพยายามจะฆ่าคนไข้อ้าวอะไรของมันวะคุณหมอที่ไม่มีสติเมื่อเห็นพระเอกก็รีบวิ่งหนีออกไปทางหน้าต่างพระเอกก็ไม่รอช้ารีบตามหมอโรคจิตไปเช่นกันแต่หมอก็ไม่ได้เพียงแค่วิ่งหนีเพราะเขาก็ได้ปล้นรถคนดวงซวยขับหนีไปเฉยเลยพระเอกเมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยปล้นรถบ้างเพื่อจะได้ตามมันทันแต่เขาไม่ได้ขับเองเพราะเขาก็ได้สั่งให้คนดวงซวยขับรถตามหมอไปซึ่งเขาก็ไม่ดูเลยว่าตอนนี้รถที่เขาขอให้ช่วยงานราชการมันเป็นรถของบริษัทหัดขับรถที่กำลังสอนอีเจนี่ขับรถอยู่ซึ่งมันก็ต้องซวยอีเจคนนี้ที่หัดขับรถในวันแรกต้องมาขับรถแบบ speed turbo ไล่ตามผู้ร้ายนั่นแหละครับมันก็มั่วไอตัวอีลุงตุงนางไปหมดแม่งหัดขับรถวันแรกกูต้องมาทำอะไรถึงขนาดนี้เลยเหรอวะซึ่งเจ๊ก็ทำได้ดีเกินคาดเพราะเธอก็ขับรถไปเบียดรถหมอสุดซิ่งจนรถของหมอพุ่งไปชนรถน้ำมันจนระเบิดซึ่งดูเหมือนว่ามันน่าจะตายห่าไปแล้วแต่มันก็ยังไม่ยอมตายเพราะรถเสงเค้งก็พุ่งไปชนรถขีปนาวุธอีกและก็เหมือนเดิมมันก็ยังไม่ยอมตายมึงก็ถึกเกินแถมรอบนี้ยังไปพร้อมกับจรวดพุ่งเข้าร้านดอกไม้ไฟจนทำให้ร้านระเบิดระเบ้อเละตุ้มเป๊ะหมอก็ตายห่าคาร้านแบบทุเรศทุรังไปในทันทีตามล่าหมอคนเดียวแม่งเละไปทั้งเมืองเวลาต่อมาพระเอกก็เดินกลับบ้านไปด้วยความมึนงงเพราะไม่รู้ว่าทำไมถึงมีคนจะพยายามฆ่าน็อตเบิร์กแต่พอพระเอกมาถึงบ้านเขาก็พบกับความผิดปกติบางอย่างมันทำให้เขาตีลังกาม้วนสิบแปดตลบไปรอบบ้านตัวเองแต่มันก็ไม่ใช่ผู้ร้ายแต่อย่างใดเพราะว่าคนที่แอบเข้ามาในบ้านของพระเอกก็คือเจนสาวสวยสุดเซ็กซี่ที่พระเอกปิ๊งในวันนั้นซึ่งพระเอกก็ไม่แสดงอาการประหม่าเลยสักนิดเพราะเขาก็ใส่ชุดสูทมานั่งกินข้าวกับเจนในบ้านของตัวเองแม่งแต่งซะเต็มยศจากนั้นพระเอกก็พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยตามประสาคนพูดมากซึ่งมันก็ทำให้เขาทั้งคู่ตกอยู่ในภวังค์แห่งความหื่นแต่ก่อนที่เขาทั้งคู่จะสแวักแก๊กกันเขาทั้งคู่ก็ยังไม่ลืมที่จะใส่ถุงยางป้องกันก่อนจะเปิดเสิร์กถุงยางหาอะไรวะใหญ่อย่างกับถุงห่อศพแม่งจะเอากันแต่ละทีคนลำบากและหลังจากที่เขาทั้งคู่ได้ทำการสแวักแก๊กกันแบบทุลักทุเลแล้วเจนก็กลายเป็นนางเอกของเราไปโดยปริยายเออถ้าไม่ได้สแวักแก๊กกูจะไม่ให้ใครเป็นนางเอกแล้วถือว่ายังไม่ครบองค์ประกอบซึ่งมันก็ทำให้โลกของพระเอกและนางเอกต้องเปลี่ยนไป เห็นอะไรก็สวยงามไปหมดขนาดตดยังว่าหอมแต่ถึงพระเอกจะติดหอยขนาดไหนเขายังสามารถแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานออกได้ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้แอบมาซุ่มอยู่ที่หน้าบริษัทของวินเซนต์นั่นก็เพื่อรอให้วินเซนต์กลับบ้านและจะได้แอบเข้าไปหาข้อมูลและพอไอ้วินเซนต์กลับบ้านไปแล้วพระเอกก็พยายามจะเปิดประตูรถที่เปิดยากเปิดเย็นเนื่องจากเขาแดกลูกอมและทิ้งเปลือกออกไปนอกรถจนมันกองเป็นภูเขาขวางประตูเอาไว้แม่งรอนานจนแดกลูกอมเป็นแสนๆเม็ดจากนั้นพระเอกก็แอบเข้ามาในบริษัทซึ่งเขาก็เข้ามาได้แบบเงียบเชียบและมันก็ทำให้เขาไปเจอกับข้อความบนกระดาษที่บอกว่าถ้าหากฆ่าราชินีได้ไอ้วินเซนต์จะได้เงินยี่สิบล้านดอลลาร์และมันก็ทำให้พระเอกรู้ทันทีว่าไอ้วินเซนต์มันเป็นตัวการในการทำเรื่องชั่วๆทั้งหมดและพอได้ข้อมูลมาแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยสักนิดเพราะพระเอกก็ดันเผลอทำไฟไหม้หลักฐานเพียงชิ้นเดียวและก็นั่นแหละความบรรลัยก็เกิดขึ้นอีกครั้งซึ่งมันก็ม้วยตัวจนไฟลามไปทั่วแถมข้าวของสุดหรูของวินเซนต์ที่สะสมมาก็ร่วงพังกันแบบระเนระนาดเรื่องทำลายไว้ใจผมพระเอกที่เห็นความชิบหายวายป่วงจากฝีมือตัวเองก็หนีปัญหาด้วยการไต่ออกมานอกหน้าต่างซึ่งเขาพลาดร่วงลงไปห้อยตองแต่งแต่ก็ยังดีที่เขาคว้าหำอันบลักกาของรูปปั้นเอาไว้ได้และพอขึ้นมาได้เขาก็ยังไม่ลืมที่จะถือหำอันบลักกาออกมาด้วยและมันก็ทำให้เจ๊ที่อยู่ในห้องนี้ต้องงงสุดๆที่พระเอกถือหำอันบักควายเข้ามาในห้องเธอแม่งโคโรคจิตเวลาต่อมาพระเอกก็โดนดุด่าจากผู้ว่าสารพัดกับสิ่งที่พระเอกได้สร้างความชิบหายวายป่วงไว้อย่างต่อเนื่องผู้ว่าก็เลยด่าพระเอกจนเละแล้วก็สั่งห้ามเขาเข้าไปยุ่งกับภารกิจอารักขาราชินีเด็ดขาดเพราะกลัวว่าพระเอกจะทำทุกอย่างยุ่งเหยิงไปกว่านี้เวลาต่อมานางเอกก็มาหาพระเอกที่บ้านซึ่งเธอคาบข่าวมาบอกพระเอกตามคำสั่งของวินเซนต์ว่ามันนัดพระเอกไปพบที่โกดังนั่นก็เพื่อที่จะคุยเรื่องที่พระเอกสงสัยแต่พอพระเอกมาที่โกดังก็ได้มีนักฆ่าโผล่มาและยิงปืนใส่พระเอกแบบไม่ยั้งแต่นักฆ่าคนนี้มันก็โคตรกากมันก็พลาดร่วงลงไปในหม้อต้มเนื้อตายหาแบบทุเรศทุรังไปอีกคนจากนั้นพระเอกก็รีบตรงไปที่งานต้อนรับพระราชินีซึ่งเขาก็ตรงดิ่งไปหาวินเซนต์เพื่อด่ามันทันทีแต่ก็ได้แค่ด่าเพราะเขาไม่มีหลักฐานที่มันส่งนักฆ่ามาฆ่าเขาเมื่อกี้นี้ซึ่งพระเอกก็ไม่ได้ด่าแค่วินเซนต์เพราะเขาก็ได้ด่านางเอกด้วยเนื่องจากคิดว่าเธอก็มีส่วนร่วมในการหลอกเขาไปตายแม่งหลอกให้กูรักให้กูหลงและอีกสักพักก็ได้เวลาที่ราชินีอลิซาเบธเดินเข้ามาในงานซึ่งทุกคนต่างก็แสดงความยินดีกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการแต่พระเอกก็ดันไปยืนอยู่หน้าทรัมเป็ตที่กำลังเป่าเปิดพิธีกันแบบสนั่นลั่นดงและมันก็ทำให้พระเอกตกใจแบบใจหายใจคว่ำจนเห็นเป็นภาพหลอนว่าอีวินเซนต์กำลังจะเอาปืนยิงใส่ราชินีเขาก็เลยกระโดดตะครุบราชินีแบบขึ้นคร่อมไถลไปตามโต๊ะอาหารแบบสไลเดอร์แม่งคนล้ำคิดจะปั้มราชินีและเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้พระเอกในท่าสแวกแก๊กราชินีพลาดหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งทุกฉบับและมันก็ทำให้พระเอกโดนไล่ออกจากการเป็นตำรวจทันทีเออโดนแค่นี้ก็บุญแล้วแต่จู่ๆนางเอกก็โผล่มาและบอกกับพระเอกว่าเธอน่ะไม่ได้มีส่วนรู้เห็นไอ้วินเซนต์เลยแถมเธอยังแอบได้ยินมาว่าไอ้วินเซนต์มันจะลอบฆ่าราชินีที่สนามเบสบอลโดยที่จะให้นักกีฬาเป็นคนฆ่าซึ่งตำรวจทุกคนก็บอกว่าจะคอยช่วยพระเอกเพื่อที่พระเอกจะได้กลับเข้ามาทำงานเหมือนเดิมแม่งยังอยากจะให้มันทำงานด้วยอีกเวลาต่อมาพระเอกก็มาที่สนามเบสบอลและแผนการของพระเอกก็คือตามเข้าไปอยู่ในสนามแข่งเพื่อหาสิ่งผิดปกติของนักกีฬาซึ่งเขาก็ได้จัดการทุบไอ้นี่เพื่อปลอมตัวเป็นมันเพราะว่ามันเป็นนักร้องเพลงชาติของประเทศอังกฤษและพอถึงเวลาที่จะต้องร้องเพลงชาติพระเอกก็เดินออกมาแบบมึนๆเพราะไม่เคยร้องเพลงชาติอังกฤษมาก่อนแต่ถึงกระนั้นคนในสนามก็ไม่รู้หรอกว่าพระเอกเป็นใคร และพอดนตรีบรรเลงพระเอกมันก็ร้องเพลงแบบมั่วไอ้ตัวจนทำให้คนทั้งสนามรู้สึกมึนงงเป็นอย่างมากแม่งร้องอะไรของมันวะแต่ถึงกระนั้นการเป็นแค่คนร้องเพลงเขาก็อยู่ในสนามได้แค่แป๊บเดียวเขาก็เลยเอาไม้เบสบอลไปทุบกรรมการและปลอมตัวเป็นกรรมการซะเลยจะได้ตรวจคนนักกีฬาทุกคนได้และพอเริ่มการแข่งขันพระเอกก็ค้นตัวนักกีฬาทุกคนไปเรื่อยๆแม่งกรรมการหาอะไรวะไล่ลูมนักกีฬาทั้งสนามและการตัดสินของพระเอกมันก็เป็นไปแบบยืดเยื้อนั่นก็เพราะเขายื้อเวลาเพื่อดูว่าใครจะเป็นคนฆ่าราชินีซึ่งมันก็ทำให้เกิดการโกลาหลวุ่นวายจากการตัดสินสุดมั่วของพระเอกและในขณะที่ทุกอย่างกำลังมั่วตัวอีลุงตุงนางอยู่นั้นไอวินเซนต์ก็กดปุ่มควบคุมจิตใจไปที่นักเบสบอลคนหนึ่งซึ่งมันก็ได้งัดปืนที่มีใครไม่รู้มาซ่อนเอาไว้ออกมาและเดินตรงไปหาราชินีอย่างรวดเร็วพระเอกเมื่อเห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งกระโดดเข้าไปชาร์จมันทันทีแต่ก็นั่นแหละเมื่อทีมเดียวกันของไอ้นี่เห็นก็รีบวิ่งกูเข้ามาช่วยมันและก็อย่างที่เห็นแม่งคนเละตุ้มเป๊ะแต่จู่ๆไอ้นี่ก็มุดออกมาจากการตะลุมบอลและตรงมาหาราชินีเพื่อจะฆ่าเธอตามคำสั่งแต่พระเอกที่ตามมาทันก็ใช้นาฬิกายิงยาสลบยิงเข้าไปที่นี่ทันทีแต่เวรของกรรมปืนยาสลบมันก็มาโดนสาวน้อยอายุน้อยร้อยโลจนทำให้เธอสลบร่วงลงมาทับไอ้นี่ขี้แตกตายหาไปเฉยเลยแม่งตายเพราะโดนทับและมันก็ทำให้ทุกคนเห็นว่าพระเอกเป็นคนช่วยราชินีเอาไว้เออได้หน้าเต็มๆแต่วินเซนต์ก็ไม่ยอมมันก็เลยจับนางเอกมาเป็นตัวประกันนั่นก็เพื่อหลบหนีความผิดพระเอกที่แบบนั้นก็เลยจับใครก็ไม่รู้มาเป็นตัวประกันบ้างจะได้เสมอกันอ้าวอะไรของมันวะแต่นางเอกก็อาศัยจังหวะตอนที่วินเซนต์เผลองับเข้าไปที่มือของมันพระเอกที่เห็นแบบนั้นก็เลยใช้นาฬิกายิงยาสลบยิงใส่มันทันทีซึ่งมันก็ทำให้วินเซนต์ซวยร่วงลงจากอัฒจันทร์ตายหาไปอีกคนแต่มันก็ยังไม่จบแค่นั้นเพราะจู่ๆก็มีรถบัสวิ่งมาทับมันแถมยังมีรถบดถนนมาบดมันจนแบตแต่เข้าไปอีกเท่านั้นยังไม่พอเพราะจู่ๆก็มีขบวนพาเหรดเดินผ่านมาอีกเป็นขบวนแม่งเล่นซะจมลงดินแต่ขบวนพาเหรดพวกนี้มันก็ดันเดินไปเหยียบรีโมทของวินเซนต์จนทำให้นางเอกที่ใส่นาฬิกาของมันโดนควบคุมจิตใจและจะฆ่าพระเอกซะอย่างนั้นอ้าวเมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยแต่พระเอกก็ไม่สนใจและพยายามพูดคุยกับนางเอกว่าเขาน่ะหลงรักเธอตั้งแต่วันแรกที่เจอและอยากจะสแวกแก๊กเธอทุกวินาทีซึ่งคำพูดที่พระเอกพูดมันก็ถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศอีกแล้วคนหาอะไรวะทำอะไรก็ดังไปหมดและมันก็ทำให้นางเอกที่ไม่มีสติกลับมีสติขึ้นมาจากคำพูดที่พระเอกพูดว่าอยากจะสแวกแก๊กเธอทุกวินาทีเออไม่ต้องทำมาหากินกันแล้วและมันก็ทำให้ทุกคนที่ได้ดูไลฟ์สดออกอากาศซาบซึ้งและรักกันขึ้นมาซะอย่างนั้นแม่งโคตรซึ้งและอีกสักพักผู้ว่าก็มาบอกกับพระเอกว่าเธอรู้สึกภูมิใจในตัวของเขามากซึ่งผู้ว่าก็ได้ให้พระเอกกลับมาทำงานพร้อมกับเลื่อนยศให้พระเอกเป็นผู้กองทันทีแถมตอนนี้น็อตเบิร์กก็เหมือนจะดีขึ้นมามากแล้วแต่พระเอกก็ดีใจเกินไปเพราะเขาก็ตบหลังน็อตเบิร์กเข้าเต็มแรงจนวีลแชร์ของน็อตเบิร์กไหลลงอัฒจันทร์และก็ทำให้น็อตเบิร์กต้องอาการโคม่าอีกครั้งแม่งจะหายอยู่และเจ็บหนักกว่าเก่าแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ